FC ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาดูคำพันธุ์จะ ทำมะนาวเชื่อมกับ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป 3 ช้อนโต๊ะแล้วก็คั้นเลยค่ะบีบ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  กุมพันเพิ่มมะนาวนะคะ FC ค่ะ เพราะนั้นเราจะเพิ่มเกลือไป3 ช้อนโต๊ะ ลงมือนวดเลยค่ะนี่ค่ะ มะนาววันนี้คลิปนี้140 ลูกนะคะ การคั้นเกลือแต่ละรอบก็จะใส่เกลือ6 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอแล้วค่ะเปิดน้ำล้างเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคั้นเกลือรอบที่1ค่ะ FC ค่ะ คั้นเกลือรอบที่1ต่อไปค่ะคั้นเกลือรอบ2ค่ะ FC ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ3 4 5 6 7 8 9คุณพันใส่มะนาววันนี้คุณพัน ใส่210 ลูกค่ะ FC ค่ะ เพราะนั้นการคั้นเกลือ แต่ละครั้งคุณพันจะใส่เกลือ9 ช้อนโต๊ะค่ะ เป็น3 เท่าเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณพันทำคลิปใหญ่เลยค่ะวันนี้ค่ะ นวดแต่ละครั้งใช้ 9 ช้อนโต๊ะ พอแล้วค่ะเปิดน้ำล้างเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะเปิดน้ำล้างเลยค่ะ ปล่อยน้ำออกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้คือคั้นเกลือรอบ3จ้า คั้นเกลือ3รอบเสร็จเรียบร้อยเราก็ล้างด้วยน้ำสะอาด3ครั้งค่ะ FC ค่ะ พอแล้วค่ะ ล้างออกเลยค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะเราคั้นเกลือ3ครั้งแล้ว แล้วก็ล้างด้วย น้ำดื่มสะอาด3ครั้งค่ะ ล้าง3รอบ อันนี้เป็นการล้างรอบที่1นะคะ พอแล้วค่ะ เปิดน้ำออกเลยค่ะ ต่อไป ล้างน้ำที่2ค่ะ น้ำเริ่มใสแล้วค่ะ FC ค่ะ น้ำใสแล้ว ต่อไป ล้างน้ำที่3ค่ะ อันนี้น้ำล้างสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็นำไปเชื่อมได้เลยค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการเชื่อมกันนะคะ บีบน้ำออกด้วยนะคะ FC ค่ะ FC ค่ะมาดูค่ะ เตรียมเชื่อมแล้วค่ะ เชื่อมหม้อใหญ่เลยค่ะวันนี้ค่ะ เตรียมเชื่อมเลยค่ะ ครูพันธุ์ใส่มะนาวทั้งหมด210 ลูก ก็เท่ากับ 3 คลิปค่ะ FC ค่ะ เท่ากับ 3 คลิป แต่ละคลิปครูพันธุ์ใช้ น้ำตาลทราย กิโลครึ่งค่ะ แต่ละคลิปใช้กิโลครึ่ง 2แล้วนะคะ 3 4เพราะนั้นมะนาว210 ลูกจะใช้น้ำตาลทราย 4 กิโลครึ่งค่ะ 4 กิโลครึ่ง น้ำตาลทราย 4 กิโลครึ่ง นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ 4 กิโลครึ่งค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายก็ละลายค่ะ น้ำตาลทราย 4 กิโลครึ่ง แล้วก็น้ำเชื่อมก็ 6 FC ค่ะใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมลงไป600 มิลลิลิตรเลยค่ะ เพราะว่ามะนาวเราเยอะ มะนาว210 ลูกค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะใส่น้ำเชื่อมลงไป600 มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปค่ะ1 2 3 3 ช้อนโต๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตั้งไฟ ให้น้ำตาลละลายค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์มาอัปเดตให้ดูนะคะ FC ค่ะการทำมะนาวเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคมพันธุ์ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะอาจจะมืดนิดนึงนะคะเพราะว่าคมพันธุ์เชื่อมตอนกลางคืนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคมพันธุ์ปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ทำคลิปใหญ่เลยค่ะ ทำ 3 ชุดเลยค่ะ FC ค่ะ เป็นรวมเป็นชุดเดียวกัน เป็นคลิปเดียวกัน คำพันธ์ลองทดลองทำดู ถ้าเราใช้มะนาว 210 ลูก แล้วก็เครื่องปรุงก็ตามอัตราส่วนนะ เพิ่มเป็น 3 เท่าค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เพลงรอหันค่ะ FC ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือ รอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพลันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลง ครื้นเครงรอหันหรรษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ ร่วมสร้างสรรค์รอหันจรรยา บรรยายบรรหารกลั่นไกร สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี ขอบคุณ FC มากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์มาถ่ายอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ การทำมะนาวเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สีสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ